อ้าว
พร้อมครับ
ครับ
เกมที่2ครับ
ก็มาเดี๋ยครับ
ให้พวกคุณแก้ตัวฮะนะ
เล็ก
อืมนะ
เป้าหมายเราเดียวกันเป้าชัดเจนนะ
โอ้เดินหนีให้ไวเออเดินหนีเดินหนีให้
เฮ้ย
เฮ้ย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 ห้ามสร้างพันธมิตร
ไวเออ ได้เลยได้เลยปืนพก โอ้โหขอบคุณ มีอีกไหมเนี่ย โอ้ไม่เอานะไม่อยากได้ปืนพก
ฉันก็มีถ้ำอยู่แถวๆนี้ เฮ้ยเจอชุดเกราะ ฮึบ ใส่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 โอ้ยอย่างเท่อย่างเท่ครับอย่างเท่
เฮ้ยเราเพิ่งเห็นของ มีชุดเกราะโอ้โหครบเซตเลย แจ๋ว แต่ไม่มีปืนเนี่ยดิ
โอ้โหปืนพกอีกแล้ว เกินไปปืนพก
โอ๊ย ไฟรั่ว โอ้ว้าว
อะไรอะ ปืนพกเหรอ อ๋อตอนนี้ผมได้ปืนพกนะครับ MP443 มานะฮะเป็นปืนแบบ semi ด้วยยิง auto ไม่ได้ อย่างน้อยก็เอาไว้ป้องกันตัวได้ก่อนก็พอละ
นั่นไง โอ้โหปืนอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ sniper ครับ sniper
บ้านต้องมีแล้วแหละเข้ามาปุ๊บเอ้ยเจอปืนกระบอกแรก ใส่กระสุนรอ มา พร้อมบวก คน มาเลยครับผมพร้อมบวกแล้วครับ
ข้างบนนั้นน่าสนใจ
เฮ้ย ทำไมมันมืด เอ้า โฟสอยู่ข้างบน ทำไมเปลี่ยนกระสุนไม่ได้อ่ะโอเคได้แล้ว ยิงไม่ออกอ่ะ เฮ้ยโฟส
โอ้โหไม่มีสโคป สงสัยต้องลงไปแล้วล่ะ
โฟสอยู่บนหอคอยอ่ะแต่ว่า ปืนยิงไม่ออกอ่ะทุกคน น่าจะกระสุนผิดอ่ะดูแล้ว
อะไรเนี่ย อู้หูสไน แจม เราได้ยามาเยอะมากเลย
ตอนนี้ยิงไม่ได้เอาฟาดได้อย่างเดียว
นี่ต้องมีปืนดีๆให้ผมสักกระบอกแหละ
เฮ้ยมีคนยิงเรามา
มีอยู่แถวนี้เหรอเนี่ย
อะไร
โอ้ my god ไปดีกว่ามันเอาปืนไปแล้วด้วย
มีว่ะมีอุ้ยมีลูกซองทุกคนเขามีลูกซองครับสวย ใส่ชุดก่อน อุ้ยมีลูกซองเฮ้ยโทเทมต้องเอาไว้ช่องแรกถูกแล้ว ลูกซองไว้นี่อันนี้ช่อง3โอเคอันนี้ไว้งี้ ขอจัดก่อนนะ ใส่กระสุนจ้า มาจ้า
สไนด์นี่น่าจะแจ่มแหละ
ลูกซองระยะ 8,000 เมตร 1 กิโลครับอันนี้8 กิโลอะระยะ8 กิโล ยังแถวนี้ยังไม่มีใครว่ะ มาจังหวะนี้บวกได้หมดอะ ใครห้าวๆก็มาเจอพี่ได้เฮ้ย ใครห้าวๆก็มาเจอพี่ได้เฮ้ยปึ้งแตก แตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งทีเดียวด้วย
โดนตบตาย เฮ้ย ตายไวมาก
ซีดอฟตาย โอ้ my god
ทีเดียว พี่มิกไม่ได้กดโทเทมเหรอ
ลืมถือโทเทม
ทีเดียวลวกเลยไปคุยกันลากว่าม่วงแล้วเมื่อกี้
เขาบวกกันไวมากเลยอะเรายังไม่มีอาวุธที่พร้อมจะยิงเลยอะ
ผมเจอถ้ำครับทุกคน ถ้ำนี้อาจจะมีปืนหรือว่าอาจจะมีของดีๆก็ได้ครับ มีคนเก็บไปแล้วแน่เลยอ่ะ แย่แล้ว
นั่นไง โอ้โห ปืนอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ sniper ครับ sniper
อยู่ใส่บ่นอ อยากสิเฮ้ยเสียงคนเดิน เดี๋ยวนะทำไมเสียงคนเดินอยู่แถวนี้วะ เจอแล้ว
ที่นี่อาจจะมีปืนก็ได้ เฮ้ย
อย่าตามฉันมา
ตายชาคุกกันเจ้าชาคุกกัน เอ้ย อุ้ยโดนยิงจากข้างหลัง
ไปดีกว่าเรามีแค่ปืนพกแล้วอย่าไปหยอกกับพวกมันมันมีปืนกลแน่นอนอ่ะดูสภาพแล้วอ่ะ เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย ยิงที่ไหนอ่ะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เฮ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ ชิบไก่ละ
ได้ปืนใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เราเห็นคน ทำไมยิงไม่ได้อะ
เฮ้ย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 
กระสุนหน่อยเปลี่ยนปืนเลยแล้วกัน
นี่ นี่ นี่โอ้โหไม่ตายวะ โอ้โหไม่ตายโคตรบ้าอะไรเนี่ย
เขาจ้องเราคนเดียวเลย
กระสุน กระสุนทำไมไม่ตาย โฟนอยู่ไหนวะ โฟนอยู่ไหนวะ โฟนหาย กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
โอ้ย
เต้เจเคโดนสอยตายวะ ไงล่ะคิดจะมาบวกฉัน ฉันมาสายหนีเว้ย
เอ้าเต้เจเคตาย ตอนนี้ผมเจอถ้ำอีกแล้วนะครับน่าจะเป็นทางลงแล้วก็อาจจะมีปืนด้วยเดี๋ยวเราลองลงไปดูก่อนนะฮะ อะไรอะ ปืนพก เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน ปืนพกมันไม่ให้ magazine ด้วยอะ ได้อยู่แถวนี้เต้มันตายไปแล้วดีกว่ามันจะพูดได้ไงวะเฮ้ยมันให้ลูกกระสุนผิดปืนมาบ้าเอ้ยไอคนใส่ปืน
เหลือโฟร์ไว้บีนะคะตอนนี้ ไว้
ใครอะ ใครอะ ร้อนเนาะ ใครอะ อ้าวหลอนนี่หว่า นึกว่าคน
ออกไม่ได้ต้องไปออกทางเดิม
โฟร์ยังไม่ได้ขึ้นชื่อแสดงว่ายังเหลือโฟร์กับบีแน่เลยเพราะมิกกับเต้ตายแล้วอ่ะ ผมลองเข้าที่นี่แล้วกัน ตอนนี้เจอถ้ำอีกหนึ่งถ้ำนะครับ ไม่มีปืนเลย
เฮ้ย นี่ไง ได้ปืนพกแล้ว เมื่อกี้ไว้บอกนึกว่าคนก็คนนั่นแหละโคตรตาถั่วเลย <coughs> ต้องไปล้างแค้นเจ้าโฟส
เฮ้ย ผมเจอถ้ำอีกแล้วครับ เขียนว่า JU อาจจะมีของดีอยู่ข้างในก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยปืนเฮ้ยสไนเหรอโอ้ย แจ๋ว ทุกคนครับ ผมได้ sniper มาฮะ M40A6 นะฮะ เอาว่ะ ไป เดี๋ยวเราไปหาจุดซุ่มยิงกันดีกว่า เดี๋ยวนะ magazine ไม่มีลูก ทีมงาน <laughs> sniper ให้ magazine ไม่มีลูกมามีปืนแต่ก็ยิงไม่ได้อะไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เอาไว้ส่องก็ หวังว่าจะยังไม่เห็นเรานะ เห็นแล้วเหรอ
เฮ้ย ฝั่งนี้น่าจะมีของ
เห็นแล้วเว้ยถ้ามาอย่างเงี้ยเห็นแล้วไปดีกว่า มี คือทีมงานคุณใส่อะไรมาเนี่ย ปืนพกหนึ่งกระบอก sniper อีกหนึ่งกระบอกไม่มีลูกกระสุนมีแต่ปืน เห็นแล้วปะวะ น่าจะไม่เห็นนะถ้าวิ่งอย่างนั้นน่ะน่าจะไม่เห็นผมนะ ไปไหนละ ผมเสียดายอ่ะผมไม่มีลูกกระสุนน่ะ ผมว่าตามหลังไปยิงดีกว่า น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
เจอถ้ำ นี่ไง ตรงถ้ำชอบมีของ
เจอถ้ำอีกหนึ่งถ้ำนะครับ ไม่มีปืนเลย
ฮึบ นี่ได้แล้ว จะยิงให้ไส้พุ่น
เหมือนจะเห็นเข้าไปในนั้นนะ แต่ผมจะสู้ยังไงนี่ไงเข้าไปในนั้นจริงด้วย โอ้ยปืนเลยวะน่า โอ้ยเนี่ยทุกคน ลองยิงจากระยะไกลดีไหม ต้องให้เขาหยุดให้เขาหยุดนิ่งก่อนอะ ผมก็หาวิธียิงเขาซุ่มยิงเขาให้ได้อะไรเงี้ยโอเคตามๆไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ย ของดี อันนี้ armor 4 armor 4เหมือนกัน นี่เขาเรียกอะไรนะ ลูกซอง ลูกซองระยะใกล้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ออกมาสิดิ
อะไรนะ
แกโดนล้อมไปหมดแล้ว
มีอยู่คนเดียวล้อมอะไรล่ะ
แกโดนล้อมไปหมดแล้วออกมาเลย
แกอยู่ไหน อุตส่าห์เจอลูกซองแล้วมาเจอกันหน่อย
ไม่มีทางหรอก
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
หายไปไหนกันหมดอะ พร้อมบวกมากอะตอนเนี้ยไม่อยากจะพูด
โอ้โห6 นัดสุดท้าย ไม่นะ สวยแล้วผมเหลือ6 นัดสุดท้ายอ่ะ อุ้ย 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 แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ my god นัดสุดท้ายไม่มีกระสุนแล้ว
นัดสุดท้ายด้วยต้องไล่ล่าแล้วต้องไล่ล่าแล้ว
บ๊ายบาย my god มันตามด้วยอ่ะไอทีมงานที่หลังใส่ magazine มาด้วยดิโอ้ยโอ้ย
พี่ทำอะไรไว้ ออกมา ฉันล้อมไปหมดแล้ว อยู่ในต้นไม้เหรอ
ไม่มีลูกกระสุนอ่ะ
ให้แบ่งให้ไหม
แบ่งมาก็ใช้ไม่ได้มันคนละปืน
เราสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรี อยู่ไหนออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมา ออกมา
ไม่ออก
ไม่ยิง เราจะไม่ยิง เราจะให้คุณไปหาไปเจอโฟสเราจะไว้ชีวิตคุณ
ไม่รู้จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะโฟสอยู่ไหนอ่ะ ไปแล้วนะ
แบบกว้างใหญ่ไพศาลจะเจอโฟร์ไหมเนี่ย แต่โฟร์รู้สึกว่าจะชอบอยู่บนหอคอย ใครวะยิงไม่แม่น เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยเหมือนจะเห็นแล้วนะ
น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเฮ้ย <laughs> เห็นเฉยเลยอะ
ไอ้โฟร์นี่เองยิงก็ไม่แม่นไอ้บื้อ
ยังกลับมาเห็นอีกนะโอ้ย โอ้ยไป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  ผมว่าผมมีทางเดียวคือล่อให้บีลงลาวาเพราะผมไม่มีปืนแล้วอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ทำไม ยิงไม่ออก
โอ้ยโอ้ย
สะดุ้งแล้วนะ
ยิงไม่ออกเฉยเลย
เดี๋ยวเราออกให้ดีที่สุด
มันรู้ว่าเราไม่ชอบลาวา มันกะจะผลักเราตกลาวาแน่นอน มันไม่มีอาวุธอย่างเงี้ย แป๊บนึงขอ อ๋อกระสุนหมด
เอ้า เอ้า ยังไง
แล้วไงล่ะครับ ผมล้อเล่น
โอ้ยโอ้ยอย่าเฮ้ยโอ้ย
อยู่ไหน
ไปไหนแล้ววะ
เม้มปากแล้วนะ เม้มปากแล้ว อ้าว หืม ขำอะไร เจอแล้ว
ว้าย เฮ้ยไอ้ฟอสมันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอ่ะ ออกมาเจอกันมาออกมาเจอกัน ใครยิงใครอ่ะ หรือใครยิงเรา ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเจอกัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหตามติดชีวิตเลยเหรอ ใช้แผนนี้ซะแล้วฮึบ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  อุ้ย ตามมาไม่ได้ละสิตามไม่ได้ละสิ
เฮ้ย
มันต้องมีปืนดิ อะไรอ่ะ เออให้มันได้อย่างงี้ดิ เอ้า ไม่มีลูกเหรอ มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับ เฮ้ย เฮ้ยแม็กหมดเฮ้ย โอ้ย อย่า เออ
ไหนอ่ะ ออกมาซะดีๆมาตัวตัวกันดีกว่า
หลบอะไร หลบทำไม ตายสิ ไม่ตาย ตายเออ ตายยังเฮ้ยยังเหลือแค่อีกอันอีกเหรอ โอ้ยแม็กหมด
เอ้ย
โอ้
เอ้
ย
ยเอ้ยเอ้
โอ้ my god
ย กินโชว์เหรอกินโชว์เหรอ ทำไมยิงไม่โดนอ่ะ
ยิงไม่โดนเองอะดิไออ่อนเอ้ยไออ่อน อ้อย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  นี่นะนี่นะ เอาดิมาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิตกแน่ตกแน่ตกแน่เอาดิเอาดิเอาดิ
มาดิ มามา มา
หืมหืม
มาดิมาดิ ไปไปรองเท้าชมพูไปรองเท้าชมพูด้วยนะไปเดินไป
เฮ้ยหืม
เฮ้ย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 
ทำไมไม่ตายหนังเหนียว
โอ้ยโอ้ ยอุ้ยอุ้ยแตกเลย
โอ๊ยไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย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 เหลืออันสุดท้ายแล้วเกิดได้อันสุดท้ายแล้ว
ถึงเวลาจบชีวิตเองแล้วล่ะ ถึงเวลา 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 โฟร์อยู่ไหนเนี่ย
อ่ะเฮ้ย อยู่ไหนกันหมดอะ
อุ้ย
ยาฮ่า <laughs>
มันไปอยู่ไหนวะ
พอเดินหาพอยิงหัวพี่ไว้ไปด้วยแหละ
ใช่เหรอ
ใช่มันไม่โดนหรอกกระสุนไม่ถึงดีงั้นอะ
จบแล้วนะครับกับ MinecraftPubg แล้วกันเราอาจจะตั้งชื่อโปรเจกต์เป็นชื่ออื่นนะครับแต่ตอนนี้เอาเป็น Minecraft PUBG ไว้ก่อนถ้าเกิดชอบคลิปชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าชอบอยากให้เล่นอีกนะครับก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับ part นี้ก็เป็น
ค่ะ
part แรกที่เราทำเลยถ้าเกิดมันผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยก็ไปติดตามพี่เต้เจเคพี่มิกซ์พี่โฟร์แล้วก็บีแล้วก็ไว้ได้ที่ช่องทางเดิมนะครับ
ครับผม
ก็
ครับ
ไว้เจอใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบายครับ
ครับ
บ๊าย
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 บาย
บาย
เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเลยลืมขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะสปอนเซอร์ด้วยจากจูไปครับครับจูไปครับแล้วก็จะมีอะไรนะมินิโฮสใช่ไหมเดี๋ยวจะขึ้นให้นะสปอนเซอร์นะครับบ๊ายบายครับ
บายครับ
บ๊ายบายครับ